มาอย่าดูรูปวาดผมบ้างไง สนใจรูปวาดติดต่อมานะครับ เอารูปไหนนะครับโอ้รูปลิงโดนบัง สมเด็จโต รูปลิง หลวงพ่อกลวยหลวงปู่ทวด องค์พระราชินีสมเด็จรัชกาลที่10รูปเสือโอเคครับมาลุยกันนั่งอย่า ตรงนี้ส่วนหาก็แล้ว พักคอมเซนซีนะครับ นี่ผม ตอนนี้ผมเริ่มวาดรูปแล้วครับ อยากลงสีบ้างวันนี้ เอาสีไม้ไอ้สีน้ำงองแงงมาไม่ถึง ไม่กี่บาท10-20 บาทมาวาดนะตอนนี้ จะวาดนามธรรมมั้งไง วาดเท้าอยู่ โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันครับ <laughs> ว่าเป็นยังไงเนี่ยสวยไหมเนี่ย ก็พกสีแบรนด์เดียวให้เด็กใช้กันผสมสีเรียนรู้เรื่องวงจรสีตลอดนี้ใช้มากี่ปีกี่ชั่วอายุคนเลยเด็กกี่คนเรียนมา สีพวกนี้ ครับ จะเหมือนไหมนี่ <laughs> มั่วมาก โอเคครับวันนี้อยากลงสีมั้งครับอย่ามาดูงานกัน สีกับสีน้ำถูกๆจนครับไม่มีตังค์ ก็สีพวกนี้ไปสอนเด็กๆแหละครับ ไม่จบดี <laughs> เน่ามาก แล้วสีแห้งแป๊บนึงครับ มีคู่กันอยู่ด้านเดียวอีก <laughs> มีนี่ <laughs> เปิดไปมีคู่กันเล็กอีกนะครับเนี่ยโอเคครับ ก็ยังคงใช้คอนเซปต์เดิมกระดาษ ห่อปกสมัยโบราณ โดนน้ำแห้งแล้วเหมือนเดิมสไตล์สเต็ปผมนะครับ โอเคครับ ไงกัน จะเหมือนไม่มี เดี๋ยวคอยสีแห้งแป๊บนึงครับเดี๋ยวมาลงทับกันต่อลงคร่าวๆไว้ จะเหมือนไม่มีเท้าครับผมอยู่สวนหาเขาเรียน ยังไงติดต่องานมานะครับเช่ารูปไหนติดต่อมาครับอยู่ที่ 1,500 ต่อได้นะครับหรือคิดว่าภาพหน้าเกิน 1,500 ก็ให้เกินได้ครับ ผมอยู่สวนหาเก้าเหรียญครับอยู่คอมพิวเตอร์บ้างครับ <laughs> กินกับหวานไปติดฟันนะ เดี๋ยวผมดูไงครับเท้าเลี้ยวเท้าเลี้ยว ตอนนี้ผมวาดเท้าเสร็จแล้วครับแต่สียังไม่แห้งดูไม่คาบอยู่ เดี๋ยววาดคนนะ ความหมายก็อยากให้เป็นอย่างเงี้ย เราโดนทำลายเท่าไหร่แต่เราก็ยอมเขาแทบจะอมนิ้วตีนเขาอะไรเงี้ย ถึงเขาจะทำร้ายเราขนาดไหนอะไรเงี้ย <laughs> คนบนโลกนี้ก็เป็นอย่างเงี้ย บางครั้งเราโดนทำร้ายก็ยอมไปอมนิ้วตีนเขา ไม่คำนึงถึงความถูกต้องรู้ว่ามันเลวรู้ว่ามันอะไรก็ยัง บอกว่ามันเป็นคนดีแล้วก็ ไปอมเหมือนยอมทุกอย่างเพื่ออมนิ้วตีนจะเจ็บปวดเพียงใดก็ยอมทุกอย่างอะไรประมาณนั้น <laughs> เดี๋ยวผมจะออกวาดออกมาดีไหมองค์ประกอบ อะไรก็ความหมายของผมก็จะแสดงจะสื่อความหมายของ การยอม <laughs> อมนิ้วตีน ยอมทุกอย่างรู้ว่ามันเป็นคนเลวอะไร แต่ก็ยังยกย่องกันอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยคอนเซ็ปต์ของผมโอเคเดี๋ยวมาดูกัน จะว่าออกมาดีไหมนี่ <laughs> ยกมือไหว้แล้วก็ก้มไปอมนิ้วตีนเขา โอเคครับผมอยู่สวนอาหารเก้าเหรียญครับอยากวาดนามธรรมไง เซอร์โลลิส <laughs> แล้ว สวนอาหารเก้าเหรียญครับ แต่ภาพพวกนี้เป็นภาพมงคลนะครับแด่องค์พระราชินีพระองค์ร10ครับแด่รูปเสือ แด่หลวงปู่ทวดแด่หลวงพ่อกลวยแด่พุทธจารย์โตแด่รูปลิงลพบุรีบ้านเราครับ ก็ เข้าไปดูงานที่ผมโพสต์ไว้เยอะๆงานของศิลปากรนะ นามธรรมอะไรก็สร้างไฟทำให้อยากวาดเซอร์ลิสขึ้นมาบ้าง ขอสวมวิญญาณเป็นอะไรอะ เป็นดาลี่สักวันหนึ่ง <laughs> โซดอดาลี่เจ้าพ่อเซอร์ลิส โอเคครับ มาดูงานครับไปแล้วผมวาดมือใหม่เหมือนแบบ ไม่ถูกใจเลย หรือว่าแบบเป็นธรรมชาติดีกว่าเดี๋ยวผมอาจจะสื่ออย่างอื่นนะ โอเคครับเดี๋ยวผมคิดอะไรออกเดี๋ยวผมวาดอะไรตรงนี้นิดนึง เดี๋ยว figure คนที่มาอมนิ้วเท้านี่ นิ้วตีนเกรงใจเด็กๆเกรงใจคนรับไม่ได้อะ นิ้วเท้านี่เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ figure ช่วงนี้โอเคอยู่ผมลุยช่วงนี้กัน ครับเพิ่งน่าจะ work อะไรเงี้ย <laughs> เซอร์ลิสโอเคครับอยู่ส่วนไหนเก้าเหรียญชอบรูปมงคลรูปไหนติดต่อมานะครับรูปอยู่ที่ 1,500 นะครับซื้อไหวต่อได้ครับ ขอวาดแนวอื่นแน่แป๊บหนึ่งครับ <laughs> อย่าเป็น พวกตังตะวันตกบ้างครับเซอร์ลิสโอเคครับอยู่ส่วนหาเก้าเหรียญขอพักก่อนนะครับ ไปแล้ว <laughs> อยู่ส่วนหาเก้าเหรียญครับ แด่รูปนามธรรมครับแด่เซอร์ลิสไปแล้ว ผ้าไว้ผมจะลงสีได้ไหมเนี่ยจะให้หน้าเป็นเสือแบบดุร้ายไงแบบคนไม่ดีอะไรดุร้าย โอเคครับ มาลงสีเสือกันเดี๋ยวผมหารูปเสือมาลงสี จะลงออกมาดูดีไหมนี่ <laughs> ครับอย่ามาดูงานครับ ไปแล้ว ยัง ต้องดูใกล้ๆจะอมเลือดฝาดเนี่ย ดูไกลๆแม่ง มองยาก <laughs> อมเลือดฝาดมีอมเลือดฝาดอยู่นะอมเลือดฝาดแดงๆโอเคครับอยู่สนามเขาเหรียญชอบงานไหนติดต่อมานะครับรูป 1,500 นะครับ ต่อรองได้ครับ ผมชอบรูปไหนติดต่อมานะครับ อยู่สนามเก้าเหรียญครับ ไปแล้ว ตั้งแต่ โดนรถชนมายังไม่เคยขายรูปได้เนี่ยตั้งแต่โดนรถชนมาวาดแต่ละวันนะครับ กับค้าไปคอมพิวเตอร์อยู่บนเตียงผู้ป่วยเนี่ยเตียงผู้ป่วยผมเนี่ย <laughs> ตีเตอข้างคอมพิวเตอร์ข้าง โอเคครับเดี๋ยวมาวาด เซอร์ลิสกันออกมาดีไหมเนี่ยกิ๊กก๊อกอีกแล้วมั้ง <laughs> ไปแล้ว ส่วนอาหารเกาหลีครับนี้ออกมาไม่ดีอย่าว่ากันนะนก <laughs> แค่อารมณ์อยากจะวาดเซอร์ลิสนะครับ โอเคครับ ไม่ได้มีแบบแผนอะไรใส่ไปอย่างเดียวเลย ครับเดี๋ยวมาดูครับอยู่ส่วนหาเกาหลีครับ หยุดวาดดีไหมเนี่ยไม่อยากวาดแล้ว <laughs> นี่ครับจะดูกันว่าจบจะสวยไหมนี่ <laughs> ไม่ได้วางแผนองค์ประกอบเลยอะ ชอบรูปไหนติดต่อมานะครับรูปละ 1,500 นะครับ ได้รูปไหนติดต่อผม อยากวาดพวกพระพวกมงคลมากกว่าอะไรเงี้ย คือรู้สึกดีกว่าจิตนิ่งกว่าอะไรเงี้ยวาดหลวงพ่อวาด คนชั้นสูงแบบเขาได้บูชากันนะครับ วาดอย่างนี้ <laughs> มันไง ไม่รู้ดิโอเคครับอ่ะ มาว่ากันต่อดีกว่าเอาให้จบๆดีไม่ดีช่างมัน ก็มันเป็นเซอร์แล้วเนี่ย ความเหนือจริงกับความเป็นจริงอยู่ด้วยกันเซอร์ลิป โอเคครับผมอยู่สวนหาข้าวเหรียญครับ อยู่ตรงไหนกัน <laughs> เพี้ยนจริงๆอยู่ดีก็วาด โอเคครับ ไปแล้ว วาดไปผมรู้สึกไม่ดีอ่ะรู้สึกไม่ชอบอ่ะ ไม่อยากวาดอย่างเงี้ยอยากวาดพวกพระอยากวาดพวกอะไรเป็นมงคลมากกว่า รู้สึกไม่รู้จะวาดไปทำไม ไม่มีคุณค่าอะไรอะไรประมาณเนี้ย ทำให้สวยมันก็ไม่รู้จะทุ่มเทไปทำไมเหมือนกัน อยากวาดพวกสิ่งมงคลมากกว่าถือว่าผมวาดเล่นแล้วกันนะครับผมไม่ได้วาดจริงจัง วาดเล่นไปเกลี่ยๆไปเล่นๆโอเคครับ ไม่รู้จะเป็นไง <laughs> รู้สึกอยากวาดพวกสิ่งมงคลมากกว่า โอเคครับขอโทษนะครับที่วาดอะไรไม่ดีออกมาครับ อยู่ส่วนหายเข้าเหล็กครับ สนใจรูปติดต่อมานะครับรูปมงคลนะครับชอบรูปไหนติดต่อมานะครับ อยากวาดอย่างนี้ซะมากกว่ายังมีคุณค่ากว่า นี่ครับผมอยู่สวนหายเข้าเหล็กครับ <laughs> พอจบงานแล้วครับเดี๋ยวใส่กระหนกเข้าไป โหกระหนกไปอยู่ที่ไหนอ่ะภาพจะดีไม่ดีอะไรอ่ะ ทำให้ดูดีเลยนะกระหนกมาอยู่ด้วยเนี่ยเอาลายผักกูดมาอยู่ด้วยเดี๋ยวผมใส่สีทองเข้าไป คอนเซ็ปต์ก็ยังเหมือนเดิม ถึงแม้เขาทำร้ายเรา เขาอะไรเราเราก็ต้องยกย่องเขาเขาเป็นคนดีเขาจะกัดกินอะไรกินบ้านกินเมืองอะไรหรือเปล่า เราก็ยังยกย่องเขาแทบไปอมตีนเขา อะไรเงี้ยบางครั้งมันก็เหมือนว่า เรายอมที่จะยิ่งใหญ่ยอมฆ่าคนนู้นคนนี้อะไรหรือเปล่าไปกันใหญ่แล้ว <laughs> สื่อไปมั่วตัวอะไรประมาณนี้แหละครับ นี่รักกันมากๆครับคือผมใส่หนกก็จบเลย ถ้าเกิดใครคิดว่าเข้าตาก็ติดต่อมานะครับ ทุกภาพวาดอยู่ที่ 1,500 นะครับ เป็นภาพมงคลนะครับ ถ้าซุ่มไหนต่อได้ครับ ภาพวันนี้คิดเอาเองเลยนะครับ อยากได้ก็คิดเอาเองเลย ไม่มีราคานะ อยากได้เท่าไหร่เป็นงานวาดเล่นผ่อนคลายผมนะครับ ไม่รู้ไม่ใช่แนวเลย อยากวาดนี้มากกว่าดูมีคุณค่าทรงพลังมากกว่า ทรงพลังมากกว่า งานนี้อะ ไม่รู้ดิผมเมื่อก่อนผมก็ชอบงานวาดงานเซอร์ริสแหละ แต่อย่างนี้รู้สึกมันวาดสิ่งมงคลดีกว่าอะไรเงี้ยวาดภาพมงคลเป็นมงคลดีกว่า เซอร์ริส <laughs> นี่ถือว่าวาดเล่นซ้อมมือ คิดถึงวัยเก่าๆเข้าไปดูหอศิลป์ใน หอศิลป์กรุงเทพนะฮะ ที่ตรงพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติที่ผมโพสต์ไปเยอะนะ ตรงหนามหลวงตรงศิลปากรนั่นนะครับ <laughs> ตรงข้าวสารนั่นแหละโอเคครับ เดี๋ยวใส่กระหนกจบงานเลยแล้วเซ็นนะครับ อยากได้ภาพนี้ติดต่อมานะครับ ไปแล้ว ผมอยู่สวนหาเก้าเหรียญครับ ชอบรูปไหนติดต่อมานะครับ คอมหยุดก่อนเลย <laughs> ไปแล้ว โอ้ยนานๆจะวาดองค์ประกอบเซอร์ริสที ภาพนามธรรม ไปแล้วครับ จบงานครับ จบงานครับ ชื่อภาพว่ายอม เนี่ย ยุทธภูมิแม่งเหล็ก ชื่อภาพว่ายอมนะครับ ยอมทุกอย่างแม้เขาจะโหดร้ายจะอะไร ก็ยังจะก้มลงกราบแล้วไปอมเท้าเขา ไม่ตีแถวเกรงใจทุกคน เขาจะโหดร้ายเลยชื่อภาพว่ายอม นี่ครับ ใส่ท้องเข้าไป นี่ครับ อยากได้ภาพนี้คิดเอาเองเลยนะครับ ชื่อภาพว่ายอมนะครับถึงเขาจะโหดร้ายเลวร้ายอะไร แต่เพื่อความอยู่รอดเราก็ยอมกราบไหว้อมตีนเขา ก็เหมือนในหน่วยงานอะไรอย่างนี้หรอ เราเป็นผู้น้อยผู้น้อง โอเคครับ ถ้าพูดแรงไปกระทบอะไรใครก็ขอโทษนะครับ เผื่อคนคนนั้นอาจจะโดนกระทำอยู่ก็ได้ ผมก็เห็นใจความรู้สึกเนี้ย โอเคครับ ชื่อภาพว่ายอมนะครับ ชอบรูปนี้ติดต่อมานะครับ โอเคครับ ไปแล้ว ซึดซึดซึด มี5 นิ้วด้วย โอเคครับ ชอบยอมหรือชอบรูปมงคลก็ติดต่อมารูปละ 1,500 นะครับ ติด ขอต่อรองได้ครับ ผม หยุดวาดแล้วซ้อมมือภาพเซอร์ลิสเล่นๆเนี่ย <laughs> ยอม ไปแล้ว